สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังสวัสดีชาวราศีตุลจะเป็นลัคนาตุลก็ได้จะเป็นราศีตุลหรือเกิดเดือนตุลาคมนะครับถ้าเป็นราศีตุลก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่15 ตุลาคมนะครับจนถึงวันที่14 พฤศจิกายนนะครับเรามาดูว่าครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนี้3เหตุการณ์3อย่างที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างขอไพ่อธิษฐานชี้แนะออกมาใน3ใบนี้นะครับว่าเหตุการณ์พิเศษที่จะเกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ของชาวราศีตุลท่านได้เกิดเดือนตุลาหรือลัคนาตุลก็ได้นะครับมาลุ้นคำพยากรณ์ดูไพ่ยิปซีเปรียบเหมือนดวงตาที่3นะครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในครึ่งเดือนหลังนี้สิงหาครึ่งเดือนหลังนี้นะครับมาดูกัน Justice ก็คือผู้พิพากษานั่นเองถ้าเป็นในมุมที่ดีท่านหลายๆท่านที่เกิดราศีตุลราศีตุลก็คือเป็นราศีของตาช่างอยู่แล้วนะครับครึ่งเดือนหลังนี้ท่านจะมีการพิจารณาหลายสิ่งหลายอย่างตามเหตุตามผลท่านจะมีความยุติธรรมมั่นคงท่านจะมียึดหลักความดีความชั่วความถูกต้องอะไรต่างๆท่านจะมีหลักแห่งใจในการที่จะเดินในการที่จะปฏิบัติก็ได้ท่านเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงก็ได้ ท่านจะมีหลายสิ่งหลายอย่างบางท่านอาจจะเคยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปในสิ่งที่ไม่ถูกต้องครึ่งเดือนหลังนี้เหตุการณ์ที่อาจจะทำให้ท่านรู้สึกว่าท่านจะต้องเที่ยงตรงแล้วนะท่านจะต้องซื่อสัตย์กับคำพูดของตัวเองแล้วนะท่านจะต้องซื่อสัตย์กับเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะก็ได้แต่ถ้าเป็นดาวลบหรือดาวเสียหลายๆท่านถ้าเป็นดาวลบหรือดาวมันเสียเรียกว่าดวงอ่อนอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการฟ้องร้องคดีความเข้ามาให้ได้จัดสรรนะครับใบนี้ก็ยังชั่งน้ำหนักอยู่นะ หลายท่านอาจจะมีเรื่องมาก่อนมีถ้อยความมีคดีความแต่ก็ให้ยึดหลักให้ใช้สติแล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องจัดการนะครับก็ต้องจัดการด้วยการใช้สติแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นไพ่แห่งความยุติธรรมนะครับจะมีเรื่องราวตรงนี้เกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะ ใบที่2จะเป็นความกังวลวิตกกังวลเกินกว่าเหตุก็ได้ชาวราศีตุล ลัคนาตุลหรือเกิดเดือนตุลาท่านจะมีเกณฑ์การ กังวลมากขึ้น ครึ่งเดือนหลังของสิงหาคมนี้ท่านอาจจะกังวลกลัวบางสิ่งบางอย่างถ้ามองในแง่ที่ดีอาจจะมีบางอย่างที่ท่านว่าจะสละแล้วนะ จะสละตัดทิ้งถ้าเป็นในทางพุทธศาสนาหน่อยบางทีเรายึดไว้มานานและสิ่งนี้ความโลภหรือโมหะจริตบางสิ่งบางอย่างเป็นเรื่องที่เรายึดถือไว้ บางอย่างที่ไม่ดีแล้วอาจจะได้สละทิ้งก็ได้นะครับใบนี้เรียกได้ว่าจะมีเกณฑ์การตัดสินใจทิ้งบางสิ่งบางอย่างก็ได้แต่ถ้ามันอยู่ในมุมลบหรือว่าดาวมันค่อนข้างเสีย ถ้าจะมีความวิตกกังวลสูง กอดไม่ปล่อยบางสิ่งบางอย่างถ้าสมมุติจะโยงสัมพันธ์กัน ในครึ่งเดือนหลังนี้ชาวราศีตุลบางท่านอาจจะต้องตัดสินใจปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างทรัพย์สินสมบัติบางอย่างยื้อมานานแล้วก็อาจจะต้องปล่อยเพราะว่ามันยื้อต่อไม่ได้ก็ต้องปล่อยนะครับทุกอย่างให้รักษาใจไว้ให้ดีถ้าใจเราดีแล้วเราก็หาทรัพย์ปัจจัยภายนอกเราก็จะหาได้นะครับอย่ายึดมาว่าจะต้องเอาให้ได้ถ้ามันล้างไว้ไม่ได้เอาไว้ไม่อยู่แล้วเราก็ต้องปล่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งของใดๆก็ตามแต่นะครับ ตรงกลางเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นก็คืออาจจะมีเกณฑ์การเดินทางระยะสั้นๆก็ได้หรืออาจจะมีบุคคลอื่นรุ่นอาวุโสน้อยกว่าหรือลูกหลานท่านถ้าเป็นใกล้ตัวสุดก็คือตัวท่านเอง อาจจะได้เดินทางระยะสั้นๆหรือไปเข้าคอร์สอะไรต่างๆระยะเวลาสั้นๆก็ได้อาจจะเจอเพื่อนใหม่ปุ๊บปั๊บเข้ามาหรือบุตรบริวารของชาวราศีตุลลัคนาตุลหรือเกิดเดือนตุลาก็อาจจะได้เดินทางไกลหรือมาเยี่ยมมาพบปะก็ได้นะครับที่สำคัญราศีตุลก็คือราศีแห่งความตาชั่งความยุติธรรมเที่ยงตรง แน่นอนผมทำนายเลยนะครับว่าในครึ่งเดือนสิงหาคมนี้ท่านจะได้จัดการบางสิ่งบางอย่างใช้เหตุและผลความดีความถูกต้องความดีความชั่วมาชั่งน้ำหนักถ้าเป็นทางโลกเป็นรูปธรรมก็คือ เกี่ยวกับถ้อยความคดีความบางสิ่งบางอย่างถ้าเราไปไม่ไหวไปต่อไม่ได้จะต้อง เกิดเรื่องทางอะไรกฎหมายต่างๆเราก็ต้องยอมปล่อยยอมสละนะครับใบนี้นะถ้าเป็นหลักทางธรรมะอันไหนที่ไม่ดีเราก็ปล่อยหรือว่าสละก็น่าจะดีนะครับแล้วเรามาดูกันนะครับชาวราศีตุลว่าถ้าเราทำได้หรือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนี้ถ้าเราทำได้และจัดการด้วยสติสัมปชัญญะเอาหลักความถูกต้องเอาหลักเหตุหลักผลมาแล้วเราจะมีความสำเร็จไหมถ้ามีความสำเร็จไพ่6ใบนี้นะครับขอให้ขึ้นเอ็ดแดงหรือ10แดงถ้า อาจจะแก้ไขแล้วไม่ค่อยได้ดีได้แดงใจการอธิษฐานของโกโก้พ่อมดน้อยในไพ่นี้อาจจะขึ้นมาเอ็ดดำหรือ10ดำนะครับขอให้ได้เอ็ดแดงหรือ10แดงกันนะครับทุกท่านนะ6ใบนี้ชาวราศีตุลนะครับดูซิมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง1 2 3 4 5 6มาดูกันว่าถ้าเราตัดสินใจแล้วอะไรจะเกิดขึ้นบ้างถ้าตัดสินใจแล้วเป็นผลดีก็ขึ้นมาเอ็ดแดงหรือ10แดงนะครับเอ็ดก็คือตัว A นะครับทุกท่านนะ ถ้าติดขัดแล้วทำแล้วยังไม่ได้ดีเท่าไหร่มันก็จะขึ้นมาเอ็ดดำหรือ10ดำนะครับ1 2 6ใบนี้นะครับ ดูกันนะครับทุกท่าน ทำด้วยใจเต็มร้อยอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องยอมรับได้นะครับแจ็คหนุ่มอย่าไปยึดติดยึดมั่นเท่าไหร่เลยปล่อยด้วยปล่อยแล้วก็ทำใจรักษาใจให้ดีเอ็ดแดงครับชาวราศีตุลย์จัดการเลยอยากจะปล่อยก็ปล่อยรถยื้อไม่ได้บ้านยื้อไม่ได้ก็ไม่ต้องยื้อหาใหม่เริ่มต้นใหม่รักษาใจให้ดีเรายังมีสองมือสติปัญญา ถ้ามีความทุกข์ให้นึกถึงคนที่ทุกข์กว่าแล้วความทุกข์เรา จะน้อยลงเราก็ต้องนึกอย่างนั้นว่าธุรกิจล้มละลายโควิดมาบางท่านเป็นลบเป็นร้อยล้านพันล้านก็เยอะแยะอย่างดีเราก็ยังมีชีวิตอยู่เราก็ปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างก็ได้ ราชินี10แดงนะครับปล่อยออกไปแล้วอาจจะได้ดีก็ได้บางท่านลดยื้อมา 3-4 งวดนะสมมุตินะหรือว่าบางสิ่งบางอย่างถ้าเป็นทางวัตถุก็อาจจะเป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทองยึดไว้แล้วก็ ต้องปล่อยบางทีถ้าเป็นเรื่องที่ดีๆบางท่านอยากจะขายที่สัก10ล้านแต่ว่าเขามาถามสัก9ล้าน8ล้านบางทีเราต้องยอมปล่อยบางอย่างเพื่อจะสำเร็จและถ้ายอมปล่อยได้ท่านก็จะมีความสำเร็จแน่นอน 100% เอ็ดแดง10แดงบางทีถ้าเป็นเรื่องธรรมะหน่อยตัดเรื่องบางสิ่งบางอย่างออกแล้วท่านก็จะมีความสำเร็จตัดความโลภความโกรธความหลงให้ชัดเจนให้มีความเที่ยงตรง ในตัวท่านเองไม่มีใครรู้เราแหละเรารู้เองนะครับ อย่าลืมอย่าเอาตัวตนทิฏฐิมานะมามากเกินไปนะครับเอ็ดแดงก็ได้เอ็ดดำก็มาดวงไม่ดีมีเคราะห์ติดขัดเอ็ดดำ10ดำถ้าตัวตนมากเกินไปก็จะเป็นอัตตาถ้าเป็นอัตตาไปในทางที่ไม่ดีก็จะเป็นมิจฉาทิฏฐินะครับมิจฉาทิฏฐิจะเป็นก็คือความคิดเห็นในทางที่ไม่ถูกต้องนะครับแต่ถ้าเป็น สัมมาทิฏฐิก็คือความคิดเห็นในทางที่ถูกต้องต้องมีสัมมาทิฏฐินะครับทางพ้นทุกข์นะต้องคิดใหม่ในทางที่เป็นสัมมาทิฏฐิอย่าคิดมากเกินกว่าเหตุ5ดำก็คือดาวพฤหัสการชั่งใจหรือการตัดใจบางสิ่งบางอย่างในไพ่นี้5ดำก็คือเลข0ถึงเลข9เลข5อยู่กึ่งกลางเนี่ยผมดูว่าค่อนไปทางต้องตัดต้องยอมปล่อยนะยื้อไม่ได้ก็ต้องปล่อยนะครับปล่อยแล้วกลับเป็นเรื่องดีนะเอ็ดแดง10แดงยังไงคร่าวๆเท่านี้นะครับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกกับผมโกโก้พ่อมดน้อยฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ